คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณวัฒนาคุณกนกจิวัฒนาสุขและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณวัฒนาคุณกนกจิวัฒนาสุขและครอบครัวมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพ ส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัส ว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะ การให้ทั้งปวง มหากุศลจากการร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัย ให้คุณวัฒนาคุณกนกจิวัฒนาสุขและครอบครัวทุกคน ทุกคนในครอบครัวขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญา แตกฉานในธัมมะ สามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณย่าแพตตี้คุณวิเชียรคุณลอร่ารัก คุณลอร่าล็อกและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพอ้าวพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
จิตจะต้านทานทุกขเวทนาอันเกิดจากโทสะอันเกิดจากทุกขเวทนาเนี่ย ไม่เข้ามาครอบครองจิตใจได้เพราะจิตใจนั้นมีมหากุศลญาณสัมปยุตอยู่ตลอดเวลาเวทนาของจิตใจจึงมีแต่ โสโทมนัส อุเบกขาเวทนาและโสมนัสเวทนาครับ ทำให้ได้ถึงขั้นมีอุเบกขาเวทนาอยู่ตลอดเวลาได้ความวางเฉยนะมีจิตเป็นกุศลที่ประกอบด้วยปัญญาได้นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ เราสามารถปลูกฝังให้เกิดขึ้นแก่จิตใจของเราได้นะครับนะ อ้าวทราบแล้วในส่วนของเวทนานะครับ นะ ในส่วนของเวทนา ตอนนี้ก็ทบทวนดูนะสำหรับเราท่านทั้งหลาย ทบทวนดูที่ว่า พอจะเข้าใจได้บ้างไหมครับนะ เพราะเรื่องที่เรา ศึกษากันอยู่นี้ มันเป็นเรื่องของขันธ์ห้า เป็นเรื่องของนามรูปทั้งหมด ขันธ์ห้านามรูป จะถัดต่อไปอีกนะ จากการเกิดการแก่การเจ็บป่วยการตายเป็นเรื่องของขันธ์ห้าถูกต้องไหมครับ และมานึกถึง โศกะใครเศร้าโศกเสียใจ ใครเศร้าโศกเสียใจโศกะ ปริเทวะใครร้องไห้ เออก็ตอบได้หมดนะนะโศกะก็ขันธ์ห้าปริเทวะก็ขันธ์ห้าใช่ไหม ความเศร้าโศกเสียใจใครเศร้าโศกเสียใจขันธ์ห้า ฉะนั้นวันไหนนั่งร้องไห้ก็โอ้ขันธ์ห้ามันกำลังร้องไห้ ทำได้ไหม เอาทำไมร้องไห้เผลอไปหน่อย เผลอยังไงคิดว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเรา เอาทำไมคิดอย่างนั้นล่ะก็เพราะว่าแรงด่ามันแรงไปหน่อย เอาโดนด่าเถียงเขาไม่ได้เนี่ย เอาอะไรแก้ไขปัญหานี้ครับ อ่ะ เอาเราไม่มีอำนาจไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเถียงไม่ด่าอะไรเขาได้เลยเนี่ยเอาอะไรแก้ไขปัญหานี้ครับ น้ำตา เอาน้ำตาแก้ปัญหาใจ ใช่ไหม เออ ก็เลยร้องไห้ทำไมร้องไห้อะ เผลอไป ทำไมเผลอล่ะก็โดนด่าแรงด่ามันแรง เลยมันดันปัญญาหลุดไปเลย <laughs> พอดันปัญญาหลุดไปโมหะก็ครอบงำพอโมหะครอบงำเข้าโมหะคืออวิชชาใช่ไหม อวิชชาก็เป็นปัจจัยเกิดนะฮะสังขาร ปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารอานิชาภิสังขารเป็นสังขารแล้วนะฮะในสามอปุญญาภิสังขารเกิดโทมนัสเศร้าใจเสียใจ เมื่อมีอปุญญาภิสังขารนะ คือมันใช่บุญอ่ะมันไม่ใช่บุญมันเป็นอกุศล เมื่อเป็นอกุศล ก็เป็นอปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารก็เป็นปัจจัยให้เกิด วิญญาณ เป็นมรดกทันทีครับ ปฏิสนธิวิญญาณจะเป็นของเรานะครับถ้าร้องไห้ปฏิสนธิวิญญาณก็เป็นอเหตุกะอกุศลวิบาก ผลของบาปทันที เมื่ออเหตุกะอกุศลวิบากปฏิสนธิเมื่อไร นาม นามคือเจตสิก รูปคือกรรมชรูปก็เกิด อาศัยปฏิสนธิวิญญาณเกิดร่วมกัน เมื่อสนธิวิญญาณประกอบด้วยนามด้วยรูปเกิดเมื่อไรก็เป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะอายตนะภายในหกภายนอกหกเกี่ยวข้องกันทันที พออายตนะภายในหกภายนอกเกี่ยวข้องกันเมื่อไร ก็เป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะ การกระทบกันระหว่างอารมณ์กับจิต ระหว่างจิตกับอารมณ์เมื่อมีการกระทบกันระหว่างอารมณ์กับจิตจิตกับอารมณ์เมื่อไรเมื่อนั้นก็เกิดเวทนาเป็นโทมนัสเป็นสมนัสเป็นอุเบกขา อารมณ์มีเวทนาเมื่อไรตัณหาก็เข้าอาศัยทันที ตัณหาเข้าอาศัยเมื่อไรอุปาทานก็เกิดได้ทันที อุปาทานเกิดเมื่อไรการทำกรรมกรรมภพอุปาทิภพก็เกิด เพราะอุปาทาน ยึดผิดเข้าใจผิดเห็นผิดเข้าครอบงำจิตใจ หนาแน่นไปด้วย กิเลส โดยเฉพาะอัตวาทุปาทานยึดมั่นว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเราทั้งๆที่มันเป็นขันธ์ห้า แต่ไปยึดว่าเป็นเราเป็นตัวเรา พอยึดเป็นตัวเราเป็นของเราเข้าการทำกรรมก็เกิด เมื่อการทำกรรมเกิดภพอันเกิดจากการทำกรรมก็ต้องมี ภพคืออะไรครับ อ้าวลืมแล้ว ลืมแล้ว ภพอันเกิดจากการทำกรรมก็คือกรรมภพทำกรรมแล้วก็มีขันธ์ห้าภพเนี่ยคือขันธ์ห้า ภพเนี่ยคือขันธ์ห้าเกิด ภพก็คือขันธ์ห้า จากการทำกรรมอ่ะกรรมนี่แหละเป็นปัจจัยเกิดภพ เมื่อภพทำหน้าที่เกิดเมื่อไรเมื่อนั้นเรียกกันว่าอุปัติภพเข้าใจไหมครับ อุปัติก็แปลว่าเกิดภพก็คือขันธ์ห้า ขันธ์ห้าก็เกิดทันที เมื่อภพเกิดขันธ์ห้าเกิดขันธ์ห้านั่นแหละแก่ ตามทันไหมเนี่ย นั่งเรียนนะไม่ได้เดินเรียนนะ <laughs> ใครจะมาบอกว่าอาจารย์ ฉันเรียนไม่ทันตามไม่ทันโอ้นี่ผมก็นั่งบรรยายนะเนี่ย ไม่ใช่เดินบรรยายนะจะได้ตามไม่ค่อยทัน <laughs> เข้าใจไหมครับ ตัณหาเป็นปัจจัยเกิดภพ นะแทนที่ปัญหาจะตัณหาจะเป็นปัจจัยเกิดกรรม มันแคบไปตัณหาเป็นปัจจัยเกิดภพที่ถูกภพแบ่งออกเป็นสองกรรมภพและอุปัติภพ อะไรเป็นตัวกรรมภพล่ะเจตนา ยี่สิบเก้า เป็นตัวภพ อ้าวเจตนายี่สิบเก้าเป็นตัวกรรม แต่เจตนายี่สิบเก้าแล้วเป็นปัจจัยให้เกิดภพคือขันธ์ห้า ถ้าลงทำไปแล้วคิดไปแล้ว นะเป็นปัจจัยเกิดขันธ์ห้าขันธ์ห้านั่นแหละเป็นอุปัติภพเป็นตัวเกิด นั้นขันธ์ห้านั่นเองเกิดจึงเรียกกันว่าชาติปิทุกขา เมื่อขันธ์ห้าเกิดแล้วขันธ์ห้า ขันธ์ห้าเป็นอะไรครับ ชราแก่ชาติปิทุกขาขันธ์ห้าเกิดชราติปิทุกขาชราขันธ์ห้าแล้วก็ชรา นะชราทุกคนรู้แต่ไม่รู้ใครชราขันธ์ห้าแหละชรา อ่าความเจ็บป่วยใครเจ็บป่วยครับ ขันธ์ห้าน่ะเองเจ็บป่วย ข้างหลังอย่าไปร้องครวญครางให้ชาวบ้านเขานกขูนะ มันป่วยแค่ไหนเจ็บแค่ไหนก็นิ่ง มันไม่ใช่เราป่วยอะจะต้องร้องทำไมใช่ป่ะ ขันธ์ห้ามันป่วยก็นอนดูขันธ์ห้ามันป่วย ปวดแค่ไหนก็รู้ว่าขันธ์ห้ามันปวดไม่ใช่เราปวด ลองทำเลยครับพยายามทำให้ได้ เพราะทำได้ตัวนี้ปัญญามาเกิดรู้ความเป็นจริง ปัญญาเกิดรู้ความเป็นจริงทุกเวทนาก็ลดมีแต่อุเบกขาเวทนา อ๋อ แล้วในที่สุดขันธ์ห้าก็ ตาย การตายของขันธ์ห้าเนี่ย ไม่ใช่ตายเปล่านะฮะ ตายแล้วความตายของขันธ์ห้าเนี่ยเป็นปัจจัยให้เกิดขันธ์ห้าชุดใหม่ นั้นขันธ์ห้าชุดเก่าตายจึงเสมือนหนึ่ง มอบขันธ์ห้าชุดใหม่ ให้เกิด ขันธ์ห้าชุดเก่ามีอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างไร ก็มอบขันธ์ห้าให้เกิดใหม่พร้อมกับมีอนิจจังทุกขังอนัตตา ใหม่อีก นั้นการเกิดหมายถึงขันธ์ห้า นะการแก่ก็หมายถึงห้าการเจ็บป่วยก็หมายการตายก็หมายถึงขันธ์ห้าและการตายไม่ตายเปล่า เป็นเสมือนหนึ่งมอบขันธ์ห้าชุดใหม่ให้เกิดขึ้นพร้อมกับ อนิจจังทุกขังอนัตตามีไว้สำหรับขันธ์ห้าชุดใหม่ ถ้าขันธ์ห้าชุดเก่ายังไม่ตายไปขันธ์ห้าชุดใหม่ก็เกิดไม่ได้ เพราะขันธ์ห้าชุดเก่าตายไปจึงเหมือนหนึ่งเปิดโอกาสให้ขันธ์ห้าชุดใหม่เกิดขึ้นมาใหม่อีก แต่ขันธ์ห้าชุดใหม่ที่เกิดนี้เอามาจากไหน เอามาจากกรรมที่ทำไว้ ที่ทำไว้ นั้นทำกุศลกรรมชั่วลัดนิ้วเดียว ไหวไหมฮะชั่วลัดนิ้วเดียว ไหวจิตเกิดได้แสนโกฏิขณะนะครับ ชั่วลัดนิ้วเดียวไม่มีเครื่องจักรนักวิทยาศาสตร์ที่ไหนมาคำนวณ เอาชั่วลัดนิ้วเดียวเนี่ยได้ตัวเลขแสนโกฏิขณะ แต่สัพพัญญุตญาณรู้ได้ว่าจิตเกิดดับอย่างรวดเร็วชั่วลัดนิ้วเดียวจิตเกิดดับได้แสนโกฏิขณะ ทำบาปชั่วลัดนิ้วเดียวก็มีปฏิสนธิเอาไว้เกิดในทุกขติอบายแสนโกฏิชาติ ทำบุญชั่วลัดนิ้วเดียวก็มี ผลของบุญเอาไว้เกิดในสุคติแสนโกฏิชาติยุติธรรมไหมครับ ยุติธรรม ฉะนั้นที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยสุคติของลัดนิ้วเดียวชาติที่เท่าไรก็ไม่รู้ เข้าคิวยาวเหยียดนะรอเกิดผลของบุญนะฮะ ในโอกาสเดียวกันนะฮะผลของบาปก็รอคิวยาวเหยียดที่เป็นผลของบาปเหมือนกัน ผมจึงเปรียบเหมือนกับเราจะข้ามฟาก เราจะข้ามฟากไปฝั่งโน้นมีเรือมาจอดรอเขาสองลำ ท่านจะขึ้นเรือ พร้อมกันเดียวสองลำนี้ได้ไหมฮะ แน่นอนครับ ใจของท่านเป็นคนตัดสินจะขึ้นลำนี้หรือขึ้นลำนี้ อันนี้สำคัญมาก แล้วเราก็ไม่รู้ลำไหนพาไปนรกเปรตอสุรกาย ไม่รู้ลำไหนไปสู่สุคติเทวโลก ไม่รู้เลย และใครเรารู้ครับ ใจของคนทำบาปหรือใจคนทำบุญเนี่ยเขาจะรู้เอง เขาจะมีความรู้สึกต้องไปลำนี้ หรือไม่ก็ ต้องไปลำนี้ ทำไมต้องมีความรู้สึกงั้นนะ อำนาจของ ปกตูนิสยปัจจัยคือความเคยชิน เคยเคยเคยชินต่อการทำบาปความรู้สึกก็ต้องไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เคยชินต่อการทำบุญเขาจะมีความรู้สึกไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ อันนั้นแหละครับ ไม่มีใครแนะนำได้เลยครับ เขาทำกรรมไว้อย่างไรเขาก็ต้องไปตามที่เขาเคยทำกรรมไว้อย่างนั้น นะไม่มีใครห้ามได้นะครับ แต่ก่อนมีเรือล่ม ที่ ที่จังหวัดขอนแก่น เรือเจียมจุนใช่ไหม ปรากฏว่า ตามที่ที่มีข่าวลูกสาวสองคน พ่อแม่ห้ามไม่ได้ฉันจะต้องไปต้องไปและในที่สุดฮะ ไม่มีใครห้ามได้ครับไปก็ตาย นะไม่มีใครห้ามได้ครับ หยุดไม่ได้ นะผลของกรรม คิดถึงพระเจ้าสุปพุทธะ พระเจ้าสุปพุทธะเนี่ยเป็นพระราชบิดาของพระนางพิมพา เป็นพระราชบิดาของเทวทัต อยู่บนปราสาท มองเห็นพระพุทธเจ้ามาบิณฑบาตผ่านหน้าวัง สั่งปิดประตูห้ามผ่าน ปิดถนนห้ามผ่านไม่ให้มาทางนี้ ทำไมนะครับ เจ็บใจ ทำให้ลูกสาวเราเป็นไม้ แค้นพุทธเจ้าทำให้ลูกสาวเราเป็นไม้ ปิดทางเดินพระพุทธเจ้าบาปไหมครับปิดทางเดินพระพุทธเจ้า บาป ทำไมรู้ว่าบาปเหรอฮะ เนี่ย <laughs> ตอบได้แต่สินะบาปไหมบาปถ้าไม่รู้ว่าบาปก็เออ ไม่รู้ อันนี้ตอบไปชื่นได้ทำไมรู้ว่าบาป นะ โอ้เงียบกริบจริงๆนะ ที่รู้ว่าบาปก็เพราะพระพุทธเจ้าบอก ใช่เปล่า อ้าวถ้าพระเจ้าไม่บอกหารู้ไหมใช่ไหมครับ เออผมรู้ว่าบาปก็เพราะอ่านประวัติพระเจ้าบอกว่า สุปพุทธะทำบาปการปิดทางบิณฑบาตของพระพุทธเจ้านั้นบาปยิ่งนัก สุปพุทธะจะต้องถูกธรณีสูบภายในเจ็ดวัน โอ้โหอำมาตย์ได้ยินพระเจ้าค่ะพระพุทธองค์พยากรณ์ว่าพระองค์จะต้องถูกธรณีสูบภายในเจ็ดวันไม่มีทางจะมาสูบเราได้เราจะอยู่ปราสาทชั้นเจ็ด สั่งทหารประจำประตูหมด ถ้าใครปล่อยเราลงมาคอขาด เอาเถอะฮะ นับตั้งแต่วันนี้ไป วันที่เจ็ดอะไรเกิดขึ้นครับ ม้าตัวโปรดของพระเจ้าสุปพุทธะมันร้อง โอ้ใครจะห้ามพระเจ้าแผ่นดินได้ หลีกไปหลีกไปหลีกไปหมดเปิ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 ด เปิดหมดพอเท้ายงแผ่นดินปุ๊บก็ถูกธรณีสูบทันที กรรมไม่มีอะไรหยุดได้แล้วครับ ไม่มีใครหยุดกรรมได้ ผลของกรรมนี่มีกำลังแรงที่สุดครับ ฉะนั้นการรู้ว่าบาปเพราะพระพุทธเจ้าบอก <laughs> ไม่ใช่รู้เองหรอกครับ นะผมลองดูสิว่า บาปไหมครับปิดทางพระพุทธเจ้าไม่ให้ ไม่ให้บิณฑบาตผ่านเนี่ยบาปทำไมรู้ว่าบาปเหรอเออ <laughs> เงียบเลยเห็นไหมแสดงว่าใจเนี่ยยังไม่มีพระพุทธเจ้าเลยนะฮะ <laughs> ใช่ไหม ยังไม่มีพระพุทธเจ้าเลยนะฮะ ผมบอกเลยปัญหาเกิดคิดถึงใครก่อน เออปัญหาเกิดปุ๊บคิดถึงพุทธเจ้าได้ก่อน คิดถึงพระเจ้าแล้วยังแก้ไขปัญหาคิดถึงธรรมะคำสอนพระเจ้าได้ก่อนทันทีเลยครับ สำคัญเรายังไม่มีคำสอนพุทธเจ้า นะฮะมีแต่หลวงพ่อช่วยด้วย คนเก่าเนี่ย คนเก่าคนแก่ พอตกใจคุณพระช่วยเห็นไหมเขายังคิดถึงพระ แต่ <laughs> บางคนไม่เป็นอย่างนั้น <laughs> ตาเถนช่วยทั้งท่านนี้มีตาเถนเลย <laughs> อำนาจของจิตที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ที่เป็นกุศล อำนาจของจิตที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ที่ เป็นพระพุทธเจ้าเป็นธรรมะของพระเจ้าเนี่ยมันมีกำลังอ่อน พอปัญหาเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเราจะทิ้งเลย แต่ถ้าว่ากำลังของจิตเราเลยเกี่ยวข้องเคยเกี่ยวข้องพระเจ้าไว้มากอะไรก็คิดถึงพระเจ้าไว้คิดถึงพระเจ้าไว้ตกใจอย่างพุทโธธัมโมสังโฆ เห็นไหม ตกใจปุ๊บพุทโธธัมโมสังโฆ ตกใจคุณพระช่วย นี่ครับ การเสพคุ้นกับอารมณ์ที่เป็นกุศลเนี่ยควรสะสมไว้ น่ายังไงไงก็คิดถึงพุทธเจ้าไว้ก่อน ทำไมรู้ว่าบุญ พุทธเจ้าสอน ทำไมรู้ว่าบาปพุทธเจ้าสอน อันนี้ถามว่า <laughs> พระเจ้าสุปพุทธะสั่งปิดทางเดินบิณฑบาตของพุทธเจ้าว่าบาปไม่บาปตอบเพราะ <laughs> ทำไมรู้ว่าบาปวะอย่า เงียบเลย เพราะเราขาดพุทธานุสติ ปัญหาเกิดคิดถึงพุทธเจ้าให้ได้ก่อน ปัญหาเกิดคิดถึงธัมมะคำสอนพระพุทธเจ้าให้ได้ก่อน ช่วยได้ครับ ช่วยได้ แม้แต่ข้างหลังไล่ยิงมามาจากเราอีกด้วยพุทโธพุทโธธัมโมสังโฆพุทธเจ้าช่วยธัมมะคำสอนเจ้าช่วย นะครับ ทำให้เรามีที่พึ่งมีที่เกาะต้องหัดตั้งแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ไปหัดตอนหายใจไม่ออกแล้ว <laughs> มันไม่ทันการหรอกนะครับ นะไม่ทันการหรอกต้องหัดตอนดีๆนะฮะ เอาตกลง นะฮะ ความเป็นไปของชีวิตเรา นะมีขันธ์ห้าสรุปเลยนะฮะความเป็นไปของชีวิตเรามีขันธ์ห้านั่นเองที่เกิด มีขันธ์ห้านั่นเองที่แก่มีขันธ์ห้านั่นเองที่เจ็บไข้ได้ป่วยและมีขันธ์ห้านั่นเองที่ตาย จบกันตรงที่ตาย จบไหมครับ ตายแล้วก็เกิดอีก นะตายแล้วก็เกิดอีกครับ ฉะนั้นเรื่องของขันธ์ห้าเรียนไม่จบ เรียนไม่จบหรอกครับ จบก็ตอนที่ได้พบพระพุทธเจ้า ได้ฟังธัมมะคำสอนพระพุทธเจ้า ได้ปฏิบัติเข้าถึงทางหลุดพ้นคือมรรคญาณผลญาณเกิดสี่ครั้งเมื่อนั้นจบ แต่กราบใดที่มรรคญาณผลญาณยังไม่เกิดครบสี่ครั้งยังไม่จบ นะขอให้เราได้เข้าใจแต่เบื้องต้น ผมก็มั่นใจว่าเราจะ ได้มีพื้นฐานเขาเรียกว่ามีกองทุนเอาไว้พบพระพุทธเจ้า นะ รองรับคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ในเบื้องหน้านะครับ นั่นจะว่าจบก็คงไม่จบ เอาเป็นว่าไม่จบ ก็ต้องจบ นะ คราวหน้าเราจะศึกษา เรื่อง อนุบุพพิกถา นี่เราเดินตามรอยพระพุทธเจ้านะเจ้าแสดงธัมมะครั้งแรกชื่อธรรมจักรกัปวัตนสูตร ครั้งที่สองชื่ออนัตตลักขณสูตรธัมมะครั้งที่สามชื่อ อนุบุพพิกถาครับ เราจะได้รู้ไงธัมมะที่เจ้าทรงแสดงมีเป้าหมายสูงสุดอยู่ที่ สู่ทางพ้นทุกข์ นะ ทรงปัญจวัคคีย์เข้าถึงโสดาบันด้วยธรรมจักรกัปวัตนสูตรทรงปัญจวัคคีย์เข้าถึงความเป็นพระอรหันต์ด้วยอนัตตลักขณสูตร แล้วเราก็มาย้อนเรียนถึงคัมภีร์ชีวิตเราก่อน แล้วต่อไปคราวหน้าเราก็จะได้เรียนเรื่อง อนุบุพพิกถาเพื่อจะให้รู้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นช่วย นะช่วยคนที่กำลังแสวงหาความสุข แล้วพระเจ้าก็แสดง ความสุขระดับศีลระดับทานระดับศีลระดับสักขะเทวดา แล้วความสุขที่สุดเป็นยังไง พระเจ้าจะได้เราจะได้เรียนกันในคราวหน้านะครับสำหรับคราวนี้ก็ขอจบการบรรยายเพียงนี้นะครับขอความผาสุกสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกันครับสวัสดีครับ
ธรรมะวันนี้ก็ขอนำความเข้าใจ หลักสำคัญจริงๆก็คือพื้นฐาน ของความเข้าใจ เพราะ เราปฏิบัติธรรมะ ก็คือ ปฏิบัติ แปลว่าทำตาม ธรรมะคือคำสอนของพระพุทธเจ้า นั้นคำว่ามาปฏิบัติธรรมะ ก็ต้องเข้าใจกันตั้งแต่ตอนนี้นะ ว่ามาปฏิบัติธรรมะก็คือ มาทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่มาทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาทำไง เพราะคำว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น เป็นคำรวม รวมทั้งหมด ชื่อว่าสวากขาโตภควตาธัมโม สวากขาโตภควตาธัมโมแปลว่า คำสอนของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าธรรมะ ฉะนั้นธรรมะคือคำสอนของพระพุทธเจ้า มาปฏิบัติธรรมะ ก็คือมาทำตาม คำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วถ้าเราจะตั้งคำถามว่า ธรรมะที่ว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยคืออะไร อันนี้เราจะต้อง เรียน พุทธ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณวัฒนาคุณกนกจิวัฒนาสุขและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ แล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณย่าแพทตี้คุณวิเชียรลอคุณลองล่าล็อกและก็ครอบครัวร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญา จงมาเกิดมีแก่คุณวัฒนาคุณกนกจิวัฒนาสุขและครอบครัวและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย